สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ โดนเต็มเต็มโดรนพลีชีพยูเครนทำลายรถถังเทพยานเกราะของกองทัพรัสเซีย เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดี และกองทัพยูเครนถล่มโจมตีฐานที่มั่นของกองทัพรัสเซียของเผด็จการปูตินใส่ไม่ยั้งเสียหายยับเยิน และกองทัพยูเครนโจมตีขบวนยานเกราะรถถังเทพของกองทัพรัสเซียที่วิ่งมาในแนวหน้าการรบใส่ไม่ยั้งโดนไปเต็มๆและเอาอีกแล้ว เกิดเหตุไฟไหม้ปริศนาที่ท่าเรือของประเทศรัสเซีย ไฟลุกไหม้เสียหายวอดวายยับเยินไม่มีชิ้นดี เมื่อวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพยูเครนผู้ปกป้องอธิปไตยและกองทัพรัสเซียผู้รุกรานหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพยูเครนนะครับใช้โดรนพลีชีพตามถล่มไล่ล่ายานเกราะรถถังเทพของกองทัพรัสเซียของเผด็จการปูตินรวมถึงทหารราบรัสเซียนะครับที่ขุดรูไว้ตามสนามเพาะต่างๆในแนวหน้าการรบนะครับ โดยฉากการสู้รบนี้กองทัพยูเครนก็ได้ใช้โดรนพลีชีพนะครับถล่มโจมตีตำแหน่งต่างๆของยานเกราะรถถังรวมถึงทหารรัสเซียนะครับที่มารุกรานประเทศยูเครนในพื้นที่แนวหน้าการรบนะครับที่ถูกตรวจจับได้จากโดรนสอดแนมของยูเครนนะครับที่ถูกระบุว่ายานเกราะรถถังเทพของกองทัพรัสเซียนั้นตั้งอยู่ตรงไหนบ้างครับแต่สุดท้ายก็ชะตาขาดนะครับสำหรับเหล่ายานเกราะรถถังทหารราบรัสเซียเหล่านี้ที่ถูกจับได้และนำมาสู่การพุ่งโจมตีด้วยโดรนคามิกาเซ่พลีชีพของกองทัพยูเครนสตึมสตึมใส่ไม่ยั้งแบบนี้นะครับพี่น้องจนส่งผลให้เกิดระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีเกิดกลุ่มควันและเปลวไฟลุกไฟพุ่งจากตำแหน่งที่โดรนพลีชีพคามิกาเซ่ของยูเครนพุ่งใส่ยานเกราะรถถังเทพของกองทัพรัสเซียเหล่านี้ทำงานนี้คาดว่าไม่ตายก็คางเหลืองแน่นอนนะครับแต่คาดว่าน่าจะตายมากกว่านะครับสำหรับทหารรัสเซียที่ถูกโดรนพลีชีพของกองทัพยูเครนเล่นงานไปเต็มๆนะครับพี่น้องสตึมสตึมไม่เหลือเลยทีเดียวกลายเป็นปุ๋ยในพื้นที่ของประเทศยูเครนซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบนี้นะครับจากการที่ไม่เข็ดไม่จำสักทีว่าการเอาชีวิตมารุกรานประเทศคนอื่นมาปล้นแผ่นดินคนอื่นนั้นมันสิ่งที่ไม่ดีนะครับสุดท้ายก็กลายเป็นปุ๋ยในประเทศยูเครนแบบนี้อย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับและยานเกราะรถถังเทพของกองทัพรัสเซียเหล่านี้ก็จะต้องกลายเป็นเศษเหล็กให้ชาวนายูเครนนำไปขายในโรงเหล็กต่อไปอีกแล้วนะครับพี่น้องจากผลกรรมที่ตามสนองทหารรัสเซียรถถังรัสเซียและยานเกราะรัสเซียเองนะครับที่มาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพยูเครนถล่มฐานที่มั่นของกองทัพรัสเซียของเผด็จการปูตินที่มาพักอาศัยอยู่ในตึกหลังหนึ่งนะครับพี่น้องแต่สุดท้ายก็ชะตาขาดนะครับเมื่อถูกกองทัพยูเครนส่งโดรนสอดแนมมาตรวจการนะครับและจับได้ว่ามีทหารรัสเซียจำนวนมากพักและประจำการอยู่ในนี้รวมถึงมีกระสุนอาวุธยุทโธปกรณ์ของกองทัพรัสเซียประจำการอยู่ที่นี่ด้วยนะครับส่งผลให้โดรนสอดแนมของกองทัพยูเครนนะครับส่งพิกัดไปให้หน่วยอาวุธหนักของกองทัพยูเครนที่คาดว่า น่าจะเป็นปืนใหญ่หรือไม่ก็ไฮมานะครับพี่น้องถล่มโจมตีใส่ตำแหน่งตึกฐานที่มั่นของกองทัพรัสเซียของเผด็จการปูตินแห่งนี้จนทำให้เกิดระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีเกิดกลุ่มควันและเปลวไฟลุกพวยพุ่งจากตำแหน่งที่อาวุธหนักของยูเครนหล่นใส่ฐานที่มั่นของกองทัพรัสเซียแห่งนี้นะครับคาดว่างานนี้ทำให้ทหารรัสเซียของเผด็จการปูตินโดนอาวุธหนักของกองทัพยูเครนหล่นใส่หัวดับเกลื่อนดับสยองคาซากตึกปรักหักพังในฐานที่มั่นที่เขาประจำการอยู่แน่นอนนะครับโดนซัดตึมซัดตึมไปสักขนาดนั้นควันฟุ้งกระจายไปสักขนาดนั้นขนาดตึกแข็งๆยังแหลกละเอียดแหลกเหลวขนาดนี้ชิ้นเนื้อของทหารรัสเซียผู้รุกรานยูเครนนั้นก็ต้องแหลกละเอียดแหลกเหลวไปตามแรงระเบิดของอาวุธหนักของกองทัพยูเครนที่เล่นงานแน่นอนนะครับจากการที่ไม่เข็ดไม่จำสักทีว่าการมาลุกรานประเทศคนอื่นเขานั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับการมาสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนชาวยูเครนทหารยูเครนก็ต้องถูกกองทัพยูเครนตอบโต้เป็นธรรมดาให้สาสมนะครับพี่น้องจากการที่มาปล้นแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอนของทหารยูเครนก่อนนะครับงานนี้ก็ถูกจัดหนักจัดเต็มจากกองทัพยูเครนที่ใช้อาวุธจากกองทัพนาโต้และสหรัฐนะครับช่วยกันถล่มโจมตีตำแหน่งของทหารรัสเซียอย่างต่อเนื่องใส่ไม่ยั้งซัดตึมซัดตึมแบบนี้ไม่เหลือนะครับกลายเป็นปุ๋ยในพื้นที่ของประเทศยูเครนต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองทหารรัสเซียเองที่อยู่ดีว่าดีมารุกรานเขาก่อนนะครับช่วยไม่ได้สุดท้ายมาให้ดูแก่ท่านทุ่งนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ชะตาขาดของทหารรัสเซียผู้รุกรานเมื่อได้ขับยานเกราะ บี อาร์ แปดสิบสอง นะครับบรรทุกกำลังพลมาเล่นงานประเทศยูเครนทหารยูเครนนะครับแต่สุดท้ายก็ชะตาขาดนะครับเมื่อถูกกองทัพยูเครนยิงโจมตีในระหว่างทางที่เคลื่อนที่เข้ามาในหน้าการรบนะครับโดยถูกระบุว่ายิงโจมตีจากยานเกราะรุ่น Bradley นะครับที่ทางนาโต้มอบให้ยูเครนงานนี้ยูเครนก็นำมาเล่นงานทหารรัสเซียผู้รุกรานอย่างจัดหนักสะสมจนทำให้เกิดระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีตามภาพนี้เลยนะครับพี่น้องที่ Bradley ของกองทัพยูเครนนั้นถล่มโจมตีใส่ยานเกราะรถถังเทพของกองทัพรัสเซียเหล่านี้ซัดตึมซัดตึมใส่ไม่ยั้งเหล่านี้นะครับพี่น้องจนส่งผลให้ทหารรัสเซียหลายคนต้องวิ่งหนีแตกกระเจิงนะครับเพราะว่าถูกอาวุธหนักของยานเกราะ Bradley ของกองทัพยูเครนโจมตีเข้าให้นะครับพี่น้องจนต้องไม่มีทางหนีนะครับพี่น้องสุดท้ายก็กลายเป็นปุ๋ยด้วยน้ำมือของ Bradley ของยูเครนถล่มโจมตีใส่ไม่ยั้งแบบนี้ซัดตึมซัดตึมอย่างต่อเนื่องแบบนี้นะครับดับเกลื่อนดับสยองคาทุ่งหญ้าทุ่งนาแห่งนี้กันเลยทีเดียวนะครับพี่น้องและยานเกราะ บี อาร์ แปดสิบสอง ของรัสเซียเหล่านี้ก็ต้องกลายเป็นเศษเหล็กให้ชาวนายูเครนไปขายในโรงเหล็กต่อไปนะครับซึ่งเป็นภาพที่รุนแรงอยู่พอสมควรนะครับที่มีคลื่นมนุษย์ทหารรัสเซียนะครับที่ประจำการอยู่ในรถ บี ที อาร์ แปดสิบสอง ของรัสเซียเหล่านี้นะครับขนมาเต็มคันรถแต่สุดท้ายก็ถูกกองทัพยูเครนตามถล่มตามไล่ล่าแบบนี้นะครับพี่น้องจนทำให้ ดับเกลือนดับสยองไม่ตายก็คางเหลืองแน่นอนทำงานนี้ที่ถูกยานเกราะ Bradley ของกองทัพยูเครนที่รับมอบจากชาตินาโต้ถล่มโจมตีใส่ไม่ยั้งแบบนี้นะพี่น้องสัตตึมสัตตึมแบบนี้ใส่ไม่ยั้งกันทีเดียวงานนี้ได้ปุ๋ยเพิ่มแน่นอนนะครับสำหรับประเทศยูเครนครับที่มีทุ่งหญ้าทุ่งป่าเยอะแยะมากมายมหาศาลและแล้วก็ได้ปุ๋ยที่เป็นทหารรัสเซียผู้รุกรานเพิ่มเติมจำนวนมากแน่นอนนะครับจากผลกรรมที่ทำของทหารรัสเซียเองที่อยู่ดีไม่ว่าดีช่วยไม่ได้มารุกรานประเทศเขาก่อนนะครับสุดท้ายมาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองกลายเป็นปุ๋ยเป็นเศษเหล็กในพื้นที่ของประเทศยูเครนต่อไปและเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นเหตุการณ์ที่เทพอัคคีหรือไฟเวรไฟกรรมลงประเทศรัสเซียอีกแล้วนะครับเมื่อได้มีเหตุการณ์ที่ไฟไหม้รุนแรงปริศนาบริเวณท่าเรือขนาดใหญ่นะครับของประเทศรัสเซียซึ่งตั้งอยู่บนอ่างเก็บน้ำอีวานคอสคอยนะครับในภูมิภาคมอสโกภูมิภาคที่เป็นเมืองหลวงของประเทศรัสเซียนะครับงานนี้ก็มีเหตุการณ์ไฟเวรไฟกรรมลงประเทศรัสเซียนะครับจนทำให้เกิดเหตุไฟลุกโชติช่วงเข้าชวาเลยนะครับบริเวณท่าเรือดังกล่าวตามภาพวิดีโอที่เห็นนะครับพี่น้องที่แสดงให้เห็นว่ามีไฟลุกรุนแรงจริงๆนะครับพี่น้องในท่าเรือแห่งนี้จะได้เป็นงานยากของหน่วยดับเพลิงรัสเซียอีกแล้วที่กำลังกำลังพลและยุทโธปกรณ์มาช่วยกันดับไฟที่กำลังลุกไหม้อย่างรุนแรงแบบนี้นะครับพี่น้องไม่รู้ว่าจะดับลงตอนไหนนะครับและท่าเรือตั้งอยู่ในน้ำแท้ๆยังไฟไหม้ได้นะครับพี่น้องไม่คาดว่าจะเป็นเหตุไฟฟ้าลัดวงจรนะครับพี่น้องอาจจะมีเหตุการณ์ที่มือดีหรือเปล่านะครับมาโยนก้นบุหรี่ใส่พื้นที่ท่าเรือของประเทศรัสเซียแห่งนี้นะครับจนทำให้ไฟไหม้เสียหายวอดวายยับเยินไปซะขนาดนั้นนะครับซึ่งบ่อยครั้งเหลือเกินที่ประเทศรัสเซียนั้นมีเหตุการณ์ไฟไหม้ปริศนาซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบนี้อยู่เรื่อยมานะครับซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเหล่าญาติพี่น้องของชาวรัสเซียนะครับที่ถูกเผด็จการปูตินบังคับไปเป็นทหารไปรบในสงครามยูเครนสุดท้ายก็มาโกรธแค้นนะครับและนำมาสู่การวางเพลิงปริศนาในพื้นที่ต่างๆของประเทศรัสเซียซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบนี้ไปในที่สุดนะครับพี่น้องเสียหายวอดวายยับเยินบริทีเดียวนะครับในบริเวณที่เกี่ยวข้องกับกองทัพรัสเซียนะครับก็จะมีเหตุการณ์แปลกๆแบบนี้นะครับไฟลุกโชติช่วงชัชวาลแบบนี้ไฟไหม้วอดแบบนี้นะครับหรือเทพอัคคีลงนั่นเองนะครับจากการที่กองทัพรัสเซียของเผด็จการปูตินไปทำให้ประเทศยูเครนเขาไฟไหม้เสียหายมางานนี้ก็รู้ซะบ้างนะครับว่าการที่ไฟไหม้บ้านตัวเองนั้นรู้สึกเป็นยังไงนะครับเจ็บปวดมากมายแค่ไหนงานนี้ก็ได้รู้ซึ้งซะบ้างแล้วนะครับว่าเจ็บปวดยังไงบ้างไฟลุกไหม้ขนาดนี้นะครับพี่น้องจากเวรกรรมที่ตัวเองสร้างขึ้นนะครับเพราะว่ามาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อให้พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ